ขอให้แจ้งให้ชัดหน่อยหน่วยไหนพื้นที่ไหนกองร้อยไหนฐานไหน เราจะได้เจาะเข้าไปได้ว่าฐานนั้นทำไมถึงช้า เรื่องเหล่านี้ยืนยันไม่เคยได้รับรายงานเลยจริงๆ เพราะกองทัพเราอยู่กันแบบครอบครัว คนที่ร่วมเป็นร่วมตายกัน มันเป็นไปได้ยากมากที่มีเจตนาไม่ส่งเสบียงหรือไม่ส่งน้ำให้ อาจยืนยันว่าไม่ใช่เจตนาอย่างแน่นอนต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาด
เชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างแน่นอนค่ะ
อ้าวมีเรื่องแทรกขึ้นมาเกี่ยวกับการส่งกำลังบำรุง ให้กับทหาร เพราะนักข่าวสายทหารคนดังวาสนานานุ่วม ได้ตั้งคำถาม ฝากดูแลฐานไทยฐานรอบภูมะเขือ
ยังกินแต่มาม่าปลากระป๋องฝนตกหนักเกือบทุกวันรถเสบียงไม่ส่งน้ำดื่มได้วันละสามขวดเล็ก
อ้าวนี่ก็กลายเป็นเรื่องในประเทศซึ่งแน่นอน กองทัพบกก็ออกมาปฏิเสธ และก็มีความคืบหน้าหลายพื้นที่นะครับซึ่งจะค่อยๆไล่เรียงให้ท่านผู้ชมเห็นกัน อ้าวไหนๆพูดเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนกันก่อนเลย กรณีของวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารที่โพสต์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ฐานไทยฐานรอบภูมะเขือ คือภูมะเขือไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเป็นตัวฐานหลัก
ค่ะ
เพราะ เรียกว่าขึ้นไปอยู่บนนั้นกันไม่เว้นแต่ละวัน ในแง่ของผู้นำทางทหาร หลังสุดวันธงชาติไทยเนี่ย
ท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินค่ะ
นี่ฮะและในช่วงที่ผ่านมา ก็มีการเผยแพร่คลิปออกมาแทบจะทุกวัน
ค่ะ
กรณีของฐานภูมะเขือซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งไทย ปักธงยึดมาได้ หลังจาก การประทะกันห้าวัน ไม่น่าจะมีปัญหาที่ฐานนี้แน่นอน แต่อาจจะมีปัญหาที่รอบๆฐานเรียกฐานรอบๆภูมะเขืออย่างไร วาสนาคงได้ข้อมูลมาแล้วครับท่านผู้ชมว่าทำไมทหารยังกินแต่มาม่าปลากระป๋อง
แล้วฝนตกหนักเกือบทุกวันรถเสบียงก็ไม่ได้มาส่งส่วนน้ำดื่มก็ได้แค่วันละสามขวดเล็ก
เบื้องต้น กองทัพภาคที่สอง ชี้แจงผ่านเพจนะครับท่านผู้ชม โดยระบุว่ากำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ได้รับการดูแลอย่างรอบด้านทั้งในเรื่องอาหารน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็น
โดยยืนยันว่า
มีเสบียงเพียงพอไม่ได้ขาดแคลนตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์
แม้ในช่วงเวลานี้จะมีฝนตกหนัก
ทำให้เส้นทางบางจุดเกิดความยากลำบากต่อการเดินทางแต่กองทัพภาคที่สองก็ได้จัดกำลังพลและยานพาหนะสนับสนุนการลำเลียงเสบียงน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้กำลังพลทุกนายมีความเป็นอยู่ที่เหมาะสมได้รับการดูแลทั้งด้านร่างกายและขวัญกำลังใจอย่างครบถ้วน
กองทัพภาคที่สองขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยเชื่อมั่นว่า
กำลังพลทุกนายได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเราไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังและจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติและประชาชนด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลัง
นี่ฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเวลาต่อมาท่านรองแม่ทัพภาคที่สองพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่กำลังพลในภูมะเขือ หลังจากโซเชียลสะพัดข้อความอย่างที่บอกนี่แหละคือทหาร รับประทานแต่บะหมี่สำเร็จรูปกับปลากระป๋องน้ำดื่มสาวละสามขวดเล็กมีฝนตกตกหนักทุกวันรถเสบียงไม่ส่ง ท่านรองแม่ทัพระบุนะครับกองทัพภาคที่สองยืนยันอย่างที่ว่าเนี่ย
กำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนได้รับการดูแลอย่างรอบด้านทั้งอาหารน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นเสบียงเพียงพอแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะแม้เส้นทางบางจุดจะเกิดความยากลำบากเพราะฝนตกหนักแต่เราก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ยืนยันใช่ไหม
ยืนยันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและกำลังพลทุกนายจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังต่อไป
โฆษกกองทัพบกนี่เป็นเรื่องที่ต้องแถลงกัน โฆษกกองทัพบกล่าสุดเมื่อวานนี้ พลตรีวินไทยสุวารี บอกนะครับท่านผู้ชม ประเด็นข่าวที่ว่านี้เรื่องเสบียงไปที่ฐานแนวหน้าในแนวภูมะเขือล่าช้าเนี่ย ปัจจุบัน ข้อมูลยังไม่ชัดเจนแต่เห็นว่าเป็นไปได้ยากมากที่มันจะเป็นอย่างนั้น
ซึ่งถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยมันมีอย่างเดียวก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมและการขนส่งค่ะแต่เอาจริงๆท่านก็บอกมันเป็นไปได้ยากที่จะเกิดข้อบกพร่องในเรื่องนี้นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วยืนยันได้หรือไม่ว่าขนส่งเสบียงเนี่ยมันส่งถึงทหารทุกนาย ท่านโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยท่านก็บอกว่าหน่วยทหารหน้าแนวเนี่ยระยะทางมันยาวประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรดังนั้นต้องไปดูรายละเอียดแต่โดยธรรมชาติเนี่ยแบบนี้มันเกิดได้ยากที่จะบกพร่องค่ะ การดูแลหน่วยทหารถือเป็นความสำคัญอย่างมากมันไม่เกิดข้อผิดพลาดแน่นอนค่ะ
นักข่าวก็ถามย้ำว่ามีรายงานเรื่องอุปสรรคในการขนส่งเสบียงเข้าไปบ้างไหม
ท่านก็ตอบว่าเรามีความพร้อมอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าภูมิประเทศของเราเนี่ยลักษณะบางทีมันเป็นป่าต้องฝ่าป่าเข้าไปมันจะไม่เหมือนกับทางฝั่งกัมพูชาแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการที่จัดส่งกำลังที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิม
ปกติหน้าฝนของไทยนั้นจะไม่ค่อยได้ใช้ ใช่ไหมจะใช้ไม่ค่อยได้ไปถึงถนนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ขัดข้องเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรเราก็ไม่รู้ว่ารถเสบียงมันรถอะไร
อืม อ่ะ คือสรุปว่าเมื่อวานเนี่ยต้องถามไล่เบี้ยกันทีเดียว ถึงขนาดนี้ยังไม่รู้เลยรถเสบียงรถอะไรเปลี่ยนรถหรือรถเสีย
เออเปลี่ยนรถ อ่าค่ะ
ปัจจุบันมีข้อมูลน้อยนะ
ท่านบอกงั้นแต่ยืนยันได้ว่าเสบียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและปัจจัยหลักในการดำรงชีพของทหารอยู่แล้วมันถ้ามันจะเกิดมันไม่น่าจะเกิดด้วยความตั้งใจ
คือไม่มีใครเขาตัดหรอกอันนี้ก็คงชัดเจนถูกไหม
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกครบแน่ใช่ไหมท่านโฆษกทุกฐานกำลังพูดยาก
มันพูดยากว่าจะตรวจสอบว่าครบหรือไม่เพราะว่ามันส่งในระดับหน่วยระดับกองพันมันมีหลายกองพันแล้วบางครั้งก็ส่งในลักษณะกองร้อยที่มันห่างกันอยู่ลักษณะคือมันกระจายกันออกไป
มันพูดยาก อาจจะมีการส่งไล่กันไปโดยธรรมชาติ แต่
คือท่านก็ยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ใครจะเก็บของเหล่านั้นเอาไว้อะค่ะ
อืม
ก็คาดว่ามันจะเกี่ยวกับระบบขนส่ง
อ่าตอนนี้เนี่ยรายละเอียดยังน้อยไปขอให้แจ้งให้ชัดหน่อยหน่วยไหนพื้นที่ไหนกองร้อยไหนฐานไหน เราจะได้เจาะเข้าไปได้ว่าฐานนั้นทำไมถึงช้า เรื่องเหล่านี้ยืนยันไม่เคยได้รับรายงานเลยจริงๆ เพราะกองทัพเราอยู่กันแบบครอบครัว คนที่ร่วมเป็นร่วมตายกัน มันเป็นไปได้ยากมากที่มีเจตนาไม่ส่งเสบียงหรือไม่ส่งน้ำให้ อาจยืนยันว่าไม่ใช่เจตนาอย่างแน่นอนต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาด
เชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างแน่นอนค่ะ
อ้าวนี่ก็เป็นการเน้นย้ำนะครับทุกผู้ชมจากโฆษกกองทัพบก ขณะที่เมื่อวานนี้ หลังจากเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาจากเล็กวัฒนานานุ่วม เฟซบุ๊กจ่าออโต้สั่งลุย ได้โพสต์คลิปตัวเองพูดถึงกรณีนี้ ในทำนองว่าเพื่อนผมเนี่ยอยู่ภูมะเขือ ส่งรูปหมูอะไรนะ
หมูหัน
ส่งรูปกินหมูหัน ชวนพี่วัฒนา อะไร
มากินด้วยกัน
ไหนฟังดูซิ
ส่งรูปกินหมูสวัสดีครับนะครับผมจ่าออโต้นะครับก็วันนั้นนะครับพี่วัฒนานานุ่วมนะครับก็โพสต์ไว้นะครับว่าฐานแถวๆรอบๆภูมะเขือเนี่ยอดอยากนะครับเสบียงเข้าไม่ถึงขาดแคลนนะครับกินแต่ปลากระป๋องนะครับ เพื่อนผมก็เลยอยู่ภูมะเขือนะครับก็เลยส่งรูปกินหมูหันนะครับแล้วก็ชวนพี่วัฒนาไปนะครับว่ามากินด้วยกันนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นทหารแล้วเนี่ยนะครับ ทหารเนี่ยถูกฝึกให้มีความอดทนนะครับสามารถต่อสู้ได้ในภายใต้ทุกๆสภาวะความกดดันทุกอย่างนะครับเพื่อให้เอาตัวรอดได้ในสนามรบนะครับ บางมื้ออาจจะกินพิซซ่า บางมื้ออาจจะกินปลาโลมาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เค เอฟ ซี ก็ว่าไปนะครับแต่บางมื้ออาจจะกินข้าวกับเกลือนะครับกินข้าวกับน้ำปลาเพื่อให้มันเอาตัวรอดได้นะครับ ธรรมดาครับทหารกินดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับอย่าไปถือสาครับแต่ว่าเรื่องเสบียงขาดแคลนไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าทหารมีระบบบริหารจัดการนะครับที่ค่อนข้างเป็นระบบนะครับ มีตำแหน่งหน้าที่คนจัดส่งอาหารคนทำกับข้าวทุกอย่างนะครับแตกต่างกันออกไป แต่ขอบคุณครับทุกๆกำลังใจนะครับที่เป็นห่วงเรื่องเสบียงนะครับไม่ขาดนะครับเพราะว่ายังมีคุณบุ๋มปนัดดานะครับรวมไปถึงเจเอสระบุรีและไปทั้งคุณจอมกันจอมพลังต่างๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพื่อนผมฝากชวนนะครับคุณวัฒนาและน่วมมากินหมูหันด้วยกันที่ภูมะเขือสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ปัญหาคือตรงไหนของภูมะเขือไงแต่ภาพหมูหันนี่ก็เห็นเลยนะ
ค่ะ
หมูหัน ท่านผู้ชม ล่าสุดเมื่อช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมา วัฒนานานุ่วมนักข่าวสายฐานคนดังก็ได้โพสต์ขอบคุณกองทัพภาคที่สอง โดยระบุว่าเจอแล้วฐานทหารขาดเสบียง
จัด
และจัดแล้วตอนนี้
ให้ อาหารสดทุกๆห้าวัน เพิ่มไข่ไก่กุนเชียง หมูแดดเดียว ปลาแดดเดียวตุนไว้
นี่ท่านผู้ชม ก็ตกลงรู้แล้วว่าฐานไหนใช่ไหม
แล้วก็จัดให้แล้วอาหารสดๆทุกๆห้าวัน
แล้วยังเพิ่มให้ตุนเอาไว้คือไข่ไก่กุนเชียงหมูแดดเดียวปลาแดดเดียว เข้าใจตรงกันนะ